นายไมเคิล บลูมเบิร์ก นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กของสหรัฐ ประกาศแผนปรับปรุงสิ่งปลูกสร้างครั้งใหญ่ในนครนิวยอร์กด้วยงบประมาณ 20,000 ล้านดอลลาร์ หรือกว่า 6 แสนล้านบาท ในจำนวนนี้รวมถึงการสร้างกำแพงป้องกันน้ำท่วมสูง 6 เมตร ตามแนวชายฝั่ง ตลอดจนแนวป้องกันพายุ และยกระดับระบบสาธารณูปโภคด้านพลังงาน และโทรคมนาคม ให้สามารถรับมือกับสภาพอากาศเลวร้ายได้มากขึ้น นอกจากนี้แผนการดังกล่าวยังรวมถึงโครงการปรับปรุงสภาพภูมิทัศน์ทั่วๆไป อย่างการเพิ่มพื้นที่ชายหาด พร้อมทั้งก่อสร้างสันทราย และปลูกต้นไม้เพิ่มตามแนวชายฝั่ง เพื่อใช้เป็นปราการป้องกันน้ำท่วม ระหว่างเกิดพายุคลื่นลมแรง โดยแผนเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของรายงานผลการประเมินความเสี่ยง ซึ่งจัดทำขึ้นหลังจากนครนิวยอร์กได้รับผลกระทบอย่างหนักจากพายุเฮอริเคนแซนดี้เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว รายงานระบุว่านครนิวยอร์กซึ่งมีพื้นที่ติดแนวชายฝั่งกว่า 830 กิโลเมตร มากกว่าแนวชายฝั่งของนครไมอามี บอสตัน ลอสแองเจลิส และซานฟรานซิสโกรวมกัน มีโอกาสได้รับผลกระทบรุนแรงจากสภาวะโลกร้อน และระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นแม้เพียงเล็กน้อย โดยรายงานประเมินว่าในอีก 40 ปีข้างหน้า ภาวะโลกร้อนจะทำให้อุณหภูมิช่วงหน้าร้อนในนครนิวยอร์กเพิ่มขึ้นจากปัจจุบัน 2-3 เท่า และระดับน้ำทะเลอาจสูงขึ้นอย่างน้อย 2 ฟุต ดังนั้นหากเกิดพายุที่มีความรุนแรงคล้ายเฮอริเคนแซนดี้อีกครั้ง นครนิวยอร์กจะได้รับความเสียหายทั้งชีวิตและทรัพย์สินมากกว่าที่เกิดขึ้นผ่านมา นายบลูมเบิร์กซึ่งหมดวาระการดำรงตำแหน่งในอีกประมาณ 200 วันยอมรับว่า โครงการเมกะโปรเจกต์ของเขาจะเป็นแผนการระยะยาว และบางโครงการอาจถูกต่อต้านจากประชาชน เนื่องจากอาจจะทำให้ผังเมืองและสภาพภูมิทัศน์ของนครนิวยอร์กเปลี่ยนแปลงไป แต่เขายืนยันว่าแผนการนี้จะช่วยปกป้องชาวนิวยอร์กจากภัยพิบัติในอนาคต และต้องการให้นายกเทศมนตรีนครนิวยอร์กคนต่อๆไปช่วยสานต่อนโยบายดังกล่าว ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่าโครงการเมกะโปรเจกต์ของนายบลูมเบิร์กอาจกลายเป็นแบบอย่างให้กับเมืองใหญ่ๆอื่นๆทั่วโลกในการหาทางป้องกันผลกระทบจากสภาวะโลกร้อนที่มีแนวโน้มรุนแรงมากขึ้นในอนาคต